สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของชนิดของคำนะฮะ เราก็จะมาดูกันว่าคำแต่ละคำในภาษาไทยเนี่ยมีหน้าที่มีชนิดที่แตกต่างกันออกไป คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอช่วงแรกที่เราจะพูดถึงชนิดของคำชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคำนามนะฮะ เป็นวิดีโอให้นักเรียนเนี่ยศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวก่อนที่จะมาเข้าห้องเรียนของเรากันในวันนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าชนิดของคำชนิดแรกที่เราจะเรียนกันเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันชนิดแรกที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของคำนาม ให้ทุกคนดูภาพนี้ก่อนครับ ภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีคำนามประกอบอยู่มากเลยทีเดียว เรื่องของคำนามเนี่ยเราเรียนกันตั้งแต่สมัยประถมแล้วถูกไหมทีนี้มาดูภาพนี้ใครตอบครูได้บ้างว่าในภาพนี้ มีคำนามอะไรบ้างนะหลายคนอาจจะยังคิดอยู่นะให้เวลาคิด3วินาทีนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะหลายคนจะบอกว่าใครตอบในใจนะเก่งมากนะก็คือ มือถูกไหมมือเป็นคำนามนะมือเป็นคำนามมีอะไรเป็นคำนามอีกหาให้ได้มากที่สุดนะ แมวนะแมวเป็นคำนาม เก้าอี้ตัวนี้มานั่งตัวนี้เป็นคำนามนะฮะการลูบหัวแมว เป็นคำนามเหมือนกัน ทีนี้คำนามแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแล้วความหมายของคำนามคืออะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันอย่างละเอียดนะฮะว่าเป็นอย่างไรกับคำนาม ไปดูกันคำนามคืออะไรก่อน คำนามเนี่ยเป็นคำที่หมายถึงบุคคลนะสัตว์ วัตถุ สิ่งของสภาพธรรมชาติสถานที่ความคิดความเชื่อรวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมและเป็นนามธรรมรูปธรรมคืออะไรรูปธรรมคือสิ่งที่จับต้องได้ถูกไหมนามธรรมคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้พวกนี้เป็นคำนามได้หมดเลยนะเช่นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประทุมวันแบบนี้อันนี้เป็นคำนามถูกไหม เถาวัลย์ภาพนี้คำนามนะ หรือว่า ครูเจ เป็นคำนามเหมือนกัน พวกนี้เนี่ยคำที่เกี่ยวข้องกับ ชื่อนะชื่อต่างๆนะเป็นคำเรียกต่างๆพวกนี้ถือเป็นคำนามทั้งหมดนะฮะมาดูกันว่าเขาแยกประเภทเป็นอย่างไรบ้างนะคำนามเนี่ยจำแนกเป็น4ชนิดนะเป็น4ชนิดนะทุกคน เป็น4ชนิด4ชนิดนี้มีอะไรบ้างไปดูกันอันดับแรกเราเรียกว่าคำนามสามัญนะคำนามสามัญ นะ ประเภทที่2เรียกว่าคำนามวิสามัญนะวิสามัญ นะครับ คำนามประเภทที่3เนี่ยครูอยากให้เรียกว่าคำลักษณะนามนะนามตรงนี้อาจจะย้ายไปอยู่ข้างหลังนิดนึงนะเป็นคำลักษณะนามนะลักษณะนาม นะต่อมาคือคำที่เรียกว่าคำอาการนามนะคำอาการนาม นะทีนี้ให้สังเกต4ภาพนี้นะครับว่าแตกต่างกันอย่างไร4ภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพแรกเป็นภาพของน้องหมาถูกไหมน้องหมา ภาพนี้ครูให้เป็นตัวแทนของคำนามสามัญนะเราเรียกว่าน้องหมาเฉยๆแต่ภาพที่2เนี่ยพอน้องหมามีป้ายชื่อน้องหมาตัวนี้มีชื่อขึ้นมาชื่อน้องหมาตัวนี้จะกลายเป็นคำนามวิสามัญนะแต่มาดูภาพที่3ครับ พอเรามีน้องหมาเยอะๆเนี่ยเราต้องนับถูกไหมว่าเอ๊ะมีหมากี่ตัวไอ้คำว่าตัวเนี้ยเป็นคำนามที่เรียกว่าคำลักษณะนาม ต่อไปไปดูภาพที่4ครับภาพที่4คือการกระโดดของน้องหมาคำว่าการกระโดดในที่นี้ นะเป็น คำนามบอกอาการถูกไหมเราก็เลยเรียกว่า อาการนาม ดู4ภาพนี้แล้วจำไว้นะฮะแล้วมาตอบตอนสุดท้ายว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่ากับ คำนามทั้ง4ประเภทนี้ทีนี้มาดูกันคำนามประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าคำนามสามัญนะคำนามสามัญเนี่ยคือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆนะไม่ได้ระบุเจาะจงแน่นอนว่าเป็นสิ่งใดนะเช่นคนสัตว์สิ่งของบ้านวัดโรงเรียนนะคำนามสามัญเนี่ยมีความหมายทั้งความหมายกว้างและความหมายแคบนะ มาดูภาพนี้ภาพนี้สมมติครูบอกว่า ภาพนี้คืออะไรฮะคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่หลายคนชอบมากนะก็คืออะไรคือหมานะหลายคนบอกไม่เพราะเลยค่ะอาจารย์ใช้คำว่าสุนัขได้ไหมคำว่าสุนัขทั้งสองคำนี้ถือเป็นคำนามสามัญนะที่มีความหมายกว้างมากพูดถึงหมาหมาอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นหมาสีดำหมาสีขาวหมาพันธุ์นู้นพันธุ์นี้เรียกหมาหมดเลยนะอะไรที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เรียกว่าหมาหมด แต่ทีนี้ถ้ามันเจาะจงลงไปอีกมันยังเป็นคำนามสามัญอยู่หรือเปล่ามาดูนะฮะเช่นสมมติหมาพันธุ์นี้หมาพันธุ์อะไรหมาพันธุ์ปักถูกไหม หมาปักนะ เอาไว้เสียบไฟไม่ใช่นะนี่หมาปักนะหมาปัก หมาปักอันนี้ก็ยังเป็นคำนามสามัญแต่เป็นคำนามสามัญที่มีความหมายย่อยลงมานะให้สังเกตว่าหมาปักไม่ได้มีตัวเดียวบนโลกถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันเป็นนามสามัญนะหมาปักบ้านนักเรียน A หมาปักบ้านนักเรียน B ก็ยังเป็นหมาปักอยู่ถูกไหมอันนี้เป็นคำนามสามัญหมาพันธุ์อันนี้พันธุ์อะไรฮะพันธุ์ไซบีเรียนนะหมาพันธุ์ไซบีเรียนก็เป็นคำนามสามัญหมาพันธุ์ ล็อกไวเลอร์นะล็อกไวเลอร์นะก็เป็นคำนามสามัญเหมือนกันหมาพันธุ์ชิสุก็ยังเป็นคำนามสามัญอยู่อ่ะทีนี้มาดูกันต่อไปเช่นกล้วยแบบนี้สมมุติครูบอกว่ากล้วยนะกล้วยเป็นคำนามสามัญแต่เป็นความนามสามัญที่มีความหมายกว้างถูกไหมพอครู scope ลงไปเป็นกล้วยหอมก็ยังเป็นคำนามสามัญอยู่แต่มีความหมายย่อยลงมาถูกไหมฮะกล้วยน้ำว้าแบบนี้กล้วยไข่นะกล้วยหักมุกนะกล้วยหักมุกก็ยังเป็นคำนามสามัญย่อยอยู่เพราะว่ามีเยอะมากบนโลกใบนี้นะฮะอ่ะก็คือเรื่องของคำนามสามัญเนี่ยก็จะมีลักษณะย่อยๆลงมานะถ้าเกิดเป็นชื่อพันธุ์หรือว่าเป็นชื่ออะไรก็ตามเนี่ยยังเป็นคำนามสามัญอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูคำนามต่อไปคือเรื่องของคำนามวิสามัญเนี่ยคำนามวิสามัญเนี่ยวิสามัญวิแปลว่าเฉพาะเจาะจงนะเฉพาะเจาะจงนะเป็นคำนามที่มีความเจาะจงขึ้นมานะคือคำนามที่เป็นชื่อนะซึ่งตั้งขึ้นเฉพาะเจาะจงนะสำหรับเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งแบบนี้เช่นสมมติหมาพันธุ์นี้แขวนป้ายชื่อไว้หมาพันธุ์ ปักตัวนี้นะชื่อ B ถูกไหม น้อง B เนี่ยเป็นคำนามวิสามัญเพราะน้อง B ของครูเนี่ยมีตัวเดียวบนโลกนะเห็นไหมอันนี้คือคำนามวิสามัญนามชี้เฉพาะนะเช่นผู้ชายคนนี้ชื่อสมพงษ์ นะคำว่าสมพงษ์ก็เลยกลายเป็นคำนามวิสามัญนะครับเช่นอะไรบ้างตัวอย่างคำนามวิสามัญง่ายๆโรงเรียนโรงเรียนอะไรโรงเรียน สาธิตมสว ปทุมวัน แบบนี้นะฮะอันนี้ คำนามวิสามัญนะอะไรอีกวัด ปทุม วนาราม คำนามสามัญมีวัดเดียวบนโลกถูกไหม แล้วก็เช่นอะไรอีกนาย แดง นายแดงมีคนเดียวบนโลกที่เราพูดถึงถูกไหมอาจจะมีชื่อซ้ำแต่เราบอกคนนี้เราบอกคนนี้ดังนั้นคำว่านายแดงเนี้ยเป็นคำนามวิสามัญนะครับเข้าใจเนาะคำนามสามัญกับคำนามวิสามัญแยกกันออกว่าถ้าเป็นวิสามัญเนี่ยคือต้องมีหนึ่งนะเฉพาะเจาะจงเราสามารถเฉพาะเจาะจงได้ว่าเนี่ยคืออันเนี้ยคือคนเดียวคนเนี้ยคือตัวเดียวตัวเนี้ย อันนี้คือคำนามวิสามัญนะครับมาดูต่อไปคือเรื่องของคำลักษณะนามครับคำลักษณะนามเนี่ยคือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามหรือบอกลักษณะของคำกริยาก็ได้อย่างที่บอกไปบอกลักษณะของคำนามนะได้ นะบอกลักษณะของคำกริยาตรงนี้อาจจะไม่ค่อยพบเจอทีนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ออกข้อสอบเยอะมากในส่วนของคำลักษณะนามไปดูกันก่อนนะฮะประเด็นแรกนะคำลักษณะนามหน้านี้ง่ายก่อนเสื้อ มีลักษณะนามเป็นอะไร กางเกงมีลักษณะนามเป็นอะไร โต๊ะมีลักษณะนามเป็นอะไร ไก่ เก้าอี้ หมู ซึ่งตอนนี้กำลังราคาแพงกันอยู่นะฮะ มีลักษณะนามเป็นอะไร ตอบได้ทุกคนแน่นอน ลักษณะนามเป็นตัวนะ หมู2ตัว โต๊ะ2ตัว เก้าอี้2ตัว ไก่2ตัว ลักษณะที่เป็นตัวเนี่ย เราจะเห็นว่าอะไรที่มันมีแขน อะไรที่มันมีขานะฮะ อะไรที่มันมีแขนมีขาเนี่ย คนมักจะใช้ลักษณะนามเป็นตัว ลักษณะนามนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะของบางประเทศบางภาษาเท่านั้นที่มีลักษณะนาม ถ้าเกิดนักเรียนเอาไปเทียบกับภาษาอื่นๆ เช่นภาษาอังกฤษแบบนี้ เราจะไม่เห็นนะว่ามีการใช้ลักษณะนามเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นคำนามประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยทีเดียวเนาะ ก็คือมีการใช้ลักษณะนาม ทีนี้มาดูต่อ ลักษณะนามที่มักจะออกข้อสอบมีอะไรบ้าง หนังสือ ดูความสัมพันธ์เนี่ย เทียนไข เทียนไขไทยเขียนนะกรรไกร นะกรรไกรนะมีดนะเข็ม เกวียนนะใช้ลักษณะนามเหมือนกันนะภาพนี้จำไว้เป็น mindset นะฮะว่าลักษณะนามของมีดกรรไกรเข็มเทียนเกวียนหนังสือใช้เป็นเล่มครับทุกคนใช้เป็นเล่มนะเกวียนใช้เป็นเล่มนะครับ โอเคเข้าใจนะนี่คือลักษณะนามที่ใช้เป็นเล่มทีนี้ลักษณะนามอีกอย่างหนึ่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันนะแต่ใช้ลักษณะนามไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะมาดูกันอันดับแรก ช้างนะอันนี้ขอให้เป็นช้างป่าละกันช้างป่า ช้างป่าใช้ลักษณะนามเป็นตัวนะ ช้างป่าใช้ลักษณะนามเป็นตัวทีนี้ถ้าช้างบ้านล่ะช้างบ้าน ใช้ลักษณะนามเป็นเชือกนะฮะหลายคนจะคุ้นลักษณะนามของคำนี้ที่สุดก็คือเชือกถูกไหมเชือกใช้กับช้างบ้านนะถ้าช้างป่าใช้เป็นตัวจำง่ายๆว่าถ้าช้างอยู่บ้านเนี่ยมันต้องมีเชือกคล้องไว้ก็เลยช้างเรียกเป็นช้างหนึ่งเชือกนะเลี้ยงช้างไว้สองเชือกนะสามเชือกแบบนี้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นช้างหลวงช้างหลวงคือช้างในวังเนี่ยนะช้างเอาไว้รบเนี่ยนะจะเรียกเป็นช้างหลวง หนึ่งช้างฮะเรียกเป็นช้างเลยนะอันนี้ลักษณะนามที่แตกต่างกันแต่ทีนี้พอช้างอยู่กันหลายๆตัวเนี่ยเรามักจะใช้เรียกว่าโขลงฮะโขลงช้าง แนวคิดแต่เดิมเนี่ยหลายคนอาจจะตอบครูว่าเฮ้ยคำว่าโขลงเนี่ยไม่ใช่ลักษณะนามนะคำว่าโขลงนี่คือสมุหนามในแนวคิดเก่าแต่ต่อปัจจุบันนี้เนี่ยเขารวมแล้วนะลักษณะนามกับสมุหนามอยู่ด้วยกันเลยนะโขลงช้างที่แปลว่าช้างหลายๆตัวอยู่รวมกันเนี่ยกลายเป็นลักษณะนามที่เกิดขึ้นแล้ว จำดีๆนะทวนอีกรอบนะช้างป่าเรียกเป็นตัวช้างบ้านเรียกเป็นเชือกช้างหลวงเรียกเป็นช้างนะช้างที่อยู่หลายๆตัวรวมกันเรียกเป็นโขลงนะฮะ เข้าใจนะนี่คือลักษณะนามของช้างนะฮะช้างนะไม่ใช่ shark นะ shark คือฉลามนะ ต่อไปไปดูต่อ อันนี้ คำลักษณะนามที่มักจะเป็นไงฮะมักจะออกข้อสอบเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยคำลักษณะนามอ่ะมาดูอันดับแรก ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ภาพนี้คือ หอยสังนะหอยสัง หอยสังเรียกลักษณะนามเป็นอะไรอาจจะว้าวนะฮะสำหรับหลายคนหอยสังเรียกลักษณะนามเป็นขอนนะขอนนะหอยสัง1ขอนนะหอยสัง2ขอนแบบนี้อันนี้ หอยสังเรียกเป็นขอน งาช้างครับ งาช้างอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะงาช้างเรียกเป็นกิ่งนะฮะงาช้าง1กิ่งงาช้าง2กิ่งแบบนี้เนาะเปียโนครับเปียโน เรียกเป็นหลังนะเปียโนเหมือนบ้านเลยนะเปียโน1หลังเปียโน2หลังนะเลื่อยครับเลื่อยใครเคยทำงานช่างบ้างถูอย่างนี้เลยนะเลื่อยเลื่อยนะเลื่อยไม่ใช่เลื่อยนะเลื่อยลอลิงนะเลื่อยใช้ลักษณะนามเป็นปื้นนะใช้ลักษณะนามเป็นปื้นนะเลื่อย1ปื้นเลื่อย2ปื้นนะครับอันนี้คือลักษณะนามที่มักจะออกข้อสอบแล้วเราไม่ค่อยจะรู้กันก็เลยเอามาเพิ่มเติมในวันนี้นะอ่ะมีอะไรอีกนะลักษณะนามเนี่ยเมื่อกี้คือลักษณะของคำนามไปละทีนี้มันสามารถบอกลักษณะของคำกริยาได้นะเช่นอะไรขอกอด ขอกอดหน่อย3ทีนะขอกอดทีนะขอกอด3ทีแบบนี้นะคำว่าทีในที่นี้เป็น ลักษณะนาม ปรบมือ2ครั้งแปะแปะอันนี้คำว่าครั้งปรบมือ2ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้เห็นไหมคำว่าครั้งในที่นี้เป็นลักษณะนามที่บอก ลักษณะของคำกริยานะครับอ่ะต่อไปเดินไป19คำว่า9ในที่นี้ก็เป็นคำลักษณะนามที่บอก อะไรฮะลักษณะของคำกริยาถูกไหมเราก็จะเห็นว่าคำว่า เดินไป19นะคำว่า9ในที่นี้เป็นลักษณะนามทีนี้คำลักษณะนามมักจะปรากฏหลังอะไรหลังตัวเลขอันดับแรกนะอันดับที่2คือหลัง คำนั้นๆถูกไหมหรือว่าหน้าคำนั้นๆก็ได้เช่นโขลงช้างแบบนี้นะฮะอันนี้คือลักษณะของคำลักษณะนามอ่ะทีนี้คำลักษณะนามเนี่ยสามารถใช้บอกกลุ่มหมู่พวกนะของคำนามที่อยู่รวมกันได้นะมักจะประกอบหน้าคำนามแต่เดิมที่บอกไปแล้วเรียกว่าสมุหนามนะสมุหนามนะเช่นฝูงนกแบบนี้คำว่าฝูงกลายเป็นลักษณะนามในปัจจุบันไปแล้วนะครับโขลงช้างที่บอกไปโขลงช้างนะอ่ะกองร้อยลูกเสือ กลองร้อยลูกเสือนะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะนามที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ไปดูต่อว่าคำนามชนิดสุดท้ายที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของ คำอาการนามนะอาการนามเนี่ยคือคำนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษโดยเติมคำว่าการและความเข้าไปย้ำนะต้องเป็นคำกริยาหรือคำวิเศษนะฮะถ้าเป็นคำนอกเหนือจากนี้ไม่ถือว่าเป็นอาการนามนะเช่นอะไรบ้างการนำหน้ามักจะนำหน้าด้วยคำกริยาเช่นการกินแบบนี้นะการเดินนะการทำงานนะทีนี้พอความเนี่ยก็มักจะนำหน้าด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำวิเศษหรือเป็นคำกริยาก็ได้เช่นความสุขนะความจำความพยายามแบบนี้อันนี้คือลักษณะของอาการนามนะครับอ่ะมาดูกันว่าเอ๊ะ คำพวกนี้ใช่คำอาการนามหรือเปล่านะการบ้าน การบ้านตอบได้ไหมการบ้านใช่อาการนามหรือเปล่า ให้เวลา3 2 1แอดแอดนะฮะ การบ้านเนี่ยไม่ใช่อาการนามเพราะว่าอะไรเพราะบ้านเป็นคำนามฮะ บ้านเป็นคำนามดังนั้นการบ้านไม่ใช่คำนาม ไม่ใช่อาการนามแต่การบ้านเนี่ยเป็นคำนามทั่วไปถูกไหมอ่ะก็คือคำผสมที่เกิดขึ้นนั่นเองทีนี้การงานครับการงานในที่นี้ก็คือ ใช่อาการนามไหม คำตอบก็คือไม่ใช่เพราะว่างานเนี่ยเป็นคำนามนะการประปานครหลวง ประปานครหลวงในที่นี้ก็เป็นคำนามดังนั้นไม่ใช่อาการนามนะฮะการเงินก็ไม่ใช่อาการนามการตลาดก็ไม่ใช่อาการนามดังนั้นอย่าหลงนะครับอย่าหลงนะคำอาการนามเนี่ยคำที่อยู่ ข้างหลังคำว่าการกับความเนี่ยต้องเป็นคำกริยาหรือคำวิเศษเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของอาการนามนะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของหน้าที่ของคำนามเนี่ยคำนามทำหน้าที่เป็นอะไรได้บ้างอันดับแรกครับคำนามเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคได้ประธานในที่นี้เนี่ยแปลว่าผู้กระทำในประโยคนะเช่นอาจารย์วัชรพงศ์สอนหนังสือนะคำว่าอาจารย์วัชรพงศ์เนี่ยเป็นประธานของประโยคใช่ไหมเพราะว่าเป็นผู้ที่สอนหนังสืออยู่ตอนนี้นะอันนี้ก็คือเรื่องของ เป็นประธานของประโยคอ่ะต่อไปนะหน้าที่ของคำนามต่อคือทำหน้าที่เป็น กรรมนะเป็นกรรมของประโยคนะคือผู้ที่ถูกกระทำถูกไหมอาจารย์วัชรพงศ์เนี่ยสอนหนังสือนักเรียนม.2 นะนักเรียนม.2 เนี่ยถูกอาจารย์วัชรพงศ์สอนดังนั้นเนี่ยนักเรียนม.2 เป็นกรรมของประโยคนะก็เป็นหน้าที่ของนามได้อย่างหนึ่งนะต่อไปอันดับที่3คือทำหน้าที่ขยายคำนามอื่นให้ชัดเจนมากขึ้นได้เช่น โรงเรียนสาธิตปทุมวัน โรงเรียนแห่งความบันเทิงนะไอ้คำว่าโรงเรียนแห่งความบันเทิงเนี่ยมันขยายอะไรครับมันขยายสาธิตปทุมวันนะว่ามันคือชื่อโรงเรียนที่มีความบันเทิงเกิดขึ้นถูกไหมอันนี้คือการขยายคำนามอื่นให้ชัดเจนมากขึ้นนะต่อไปอันดับที่4คือทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มครับเช่นป้ารัตนาเป็นแม่มดนะแม่มดในที่นี้ไม่ได้เป็นกรรมนะครับนักเรียนแม่มดในที่นี้เป็นส่วนขยายป้ารัตนานะแม่มดไม่ได้ถูกป้ารัตนาเป็นถูกไหมดังนั้นแม่มดนะแม่มดเป็นส่วนขยายนะส่วนขยายป้ารัตนาว่าป้ารัตนาเนี่ยเป็นแม่มดถูกไหมดังนั้นอันนี้คือเรื่องของหน้าที่ของคำสรุปของวันนี้ครับบทสรุปของวันนี้เรื่องคำนามนะเราจะสรุปไปพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะคำนามชนิดแรกครับก็คือคำนามที่เรียกว่าคำนามสามัญนะคำนามสามัญ
นี่มาดูนาม นะฮะ
นะดูหน้านี้ให้ดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สรุปในห้องเรียนกันนะคำนามสามัญเนี่ยคือนำคำนามที่ทำไมครับเป็นคำนามทั่วๆไปถูกไหมใช้เรียกนะเช่นคนนะ หมาแมวมนุษย์เก้าอี้โต๊ะมีดแบบเนี้ยพวกเนี้ยคือคำนามสามัญนะคำนามทั่วไป ไม่ชี้เฉพาะนะไม่ชี้เฉพาะ นะ อ่ะต่อไปอันดับ2ครับคำนามประเภทที่2เรียกว่าคำนาม วิสามัญนะวิสามัญ หมายถึงคำนามชี้เฉพาะ เช่น ป้ารัตนา นะพระจะต้องลงโทษเธออย่างหนักด้วยป้ารัตนานะฮะป้ารัตนาไม่ใช่ป้ารัตนะนะป้ารัตนานะป้ารัตนาอันนี้ถือเป็นคำนามวิสามัญนะฮะก็คือมีป้ารัตนามีคนเดียวบนโลกถึงแม้จะมีคนชื่อซ้ำกันแต่เราหมายถึงป้ารัตนาคนนี้ดังนั้นอันนี้เป็นคำนามวิสามัญเจ้าด่าง เจ้าด่างชื่อหมาของครูอันนี้เป็นคำนามวิสามัญนะคำนามอันดับที่3คือคำ ลักษณะนามครับคำลักษณะนาม อย่างที่บอกไปเช่นอะไรบ้างเช่นฝูงนก นะแต่เดิมเรียกว่าเป็นสมุหนามถูกไหมแต่ปัจจุบันนี้เป็นลักษณะนามแล้วฝูงก็เป็นลักษณะนามนะฮะหรือนะ ข้าว2จาน คำว่าจานในที่นี้เป็นลักษณะนามโอเคไหมนะต่อมานะฮะก็คืออันดับสุดท้ายคือคำที่เรียกว่าคำอาการนาม อาการนาม เช่น นะความดี นะครับ อะไรอีก การนอน ที่หลายคนชอบนะ พวกนี้เนี่ยถือเป็นคำอาการนาม คือคำว่าความกับการเนี่ยบวกกับอะไร บวกกับ คำกริยาหรือคำวิเศษนั่นเอง นะครับ จะกลายเป็นคำอาการนาม อันนี้คือสรุปของเรื่องคำนามนะ หน้าที่ของคำนามก็เป็นได้ทั้งคำได้เป็นได้ทั้งประธานนะเป็นได้ทั้งกรรมถูกไหมเป็นได้ทั้งส่วนขยาย ส่วนเติมเต็มนะ พวกนี้คือหน้าที่ของคำนาม ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรื่องคำนามมีประมาณเท่านี้ครับ เราก็ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปทบทวนเนาะ แล้วก็เจอกันในห้องเรียนต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันในเรื่องราวเกี่ยวกับคำนาม ถ้าใครยังมีข้อสงสัยนะ ยังมีข้อ ไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเรียนนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ให้นักเรียนเรียนรู้ไปล่วงหน้าก่อน แล้วขอให้มีพื้นฐานของความรู้นิดนึงก่อนที่จะไปเข้าเรียนกันในวันนี้นั่นเองนะครับอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปด้วย แล้วก็ไปเจอกันในห้องเรียนด้วยนะครับอ่ะสวัสดีครับ